สวัสดีค่ะ มาพบครูนากันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยตัวเราแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 4 เราก็จะเรียนเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ คุณครูให้นักเรียนยืนขึ้นทุกคนเลยค่ะ ยืนเลย แล้วออกกำลังกายเต้นเพลงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ค่ะ ไปดูกรณีที่ 1 กรณีที่เด็กๆ เกิดบาดแผลถลอก มีเลือดไหลเล็กน้อย จากนั้นให้เด็กๆ ใช้น้ำเกลือชะล้างบาดแผล จากนั้นใช้เบตาดีน ทาบริเวณแผลเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ จากนั้นใช้พลาสเตอร์ปิดแผลได้เลยค่ะ กรณีที่ 2 การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การห้ามเลือดกำเดาไหลค่ะ เด็กๆดูตามภาพได้เลยนะคะ ใช้มือบีบจมูกแล้วก็ก้มหน้าลงค่ะ จากนั้นให้รีบไปบอกผู้ปกครอง หรือคุณครู เพื่อจะได้พาเด็กๆ ไปโรงพยาบาลต่อไปค่ะ